สวัสดีครับพบกับช่องเด็กชายบุญรอด
จ้ะผล
family ครับวันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับบุญรอดหักอีกแล้วครับ หักอีกแล้ว นะครับเดี๋ยวจะมาดูร่องรอยหักนะครับว่าหักวันนี้หรือหักวันไหนนะครับแต่ที่แน่คือหักไปแล้วครับ กำลังตามหาอยู่ครับ วันที่16หวยออกด้วยครับ
มันหก ว้า
บอกว่าถึง
เดี๋ยว
ไหนขอดูเลยดิ ขอดูหน่อย
มานี่ก่อน
พอขอดูหน่อยแล้ว
นี่เห็นน้ำน้องน้องหมดเลย
ไหน นะครับ ก็หักไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งสองข้างแล้วนะครับ ออกเร็วก็อย่างนี้แหละครับออกเร็วหักเร็วครับ
เร็วครับ
เอาไหม เอาดูดิ
เพิ่มวันนี้เราทำเพิ่มมัน คุณจะทู่ส้มแล้วนี่สิ
ไหนขอดูหน่อยเก็บนะครับ
ร้อนที่ดูเสร็จแล้ว
โบสูง
ตอนนี้ไปเพื่อทำมองคาดตอนนี้ล็อกที่ดูส้มเลย
สรุปคือหายทั้งสองข้างซะแล้วครับบุญรอดเรา กลางระวัง ก็กำลังหากันอยู่ครับช่วยกันหาอยู่ครับ บุญรอดไม่ทิ้งของดีไว้ให้เลย ไม่รู้ว่ามุมไหนนะครับ
นี่
ไม่เก็บแล้ว
ในนุ่งมันไปน้องมาสร้าง โบเรื่องใหม่ สร้างนุ่งใหม่เลย
กลางข้างโอ้โห เออเนี่ยตาไม่บอก
ใครเจอก็มีรางวัลนะครับเดี๋ยวเราจะหาทั้งวันถ้ามีรางวัล ถ้าไม่มีรางวัลก็ให้มันหายไปเลยครับ
ไอ้เกินกี่วะ
นะขี้เกียจหาครับมันหายากมันเล็กถ้
ตอนนี้ก็ช่วยกันหาอยู่ครับช่วยกันหาอยู่
าอย่างแหลมสิงหักผมหาแป๊บเดียวครับ
ตอนนี้ก็ช่วยกันหาอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ
เออมาแล้วที่เพียงมาโต๊ะนักตัดออกกี่ดุ้งเลย
ชิ้นแรกที่หักฝั่งซ้ายก็สรุปก็คือหาไม่เจอครับ อันนี้ก็ชิ้นที่สองฝั่งขวาครับ
ได้หาไม่เจอ
น่าจะหาไม่เจออีกนะครับ
ใหญ่ไหมมันใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่กว่าตัวเก่า
เราไปซ้ำนี้เราไป
เนี่ย
จ้าที
ตะ
เลยตะเลย
เดี๋ยวตั้งมือก็มอแล้วก็ตั้งคนเต้นนี้
นะครับก็จะถึงจะครบปีนะครับ10
ไม่ดิ้งวอด
หัวเราวะ
เดือนกว่าจะครบปีก็หักไปทั้งสองข้างเลยนะครับ
นี่ประมาณนี้นี่
ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ซอยไหนมุมไหนนะครับ
ไอ้ตะเข้ตัวนี้แน่นอนเลยเจ้า
นี่ประมาณนี้
อยู่แล้วสร้างแน่ลูกใบเนาะ
แม่นบ่
ก็ผูกเมื่อวานตั้งแต่ตอนคืนเนาะ
แม่นบ่
ลองไปย้อนคลิปอันตอนเช้าดูมันยังอยู่เลย
ไม่รู้ว่ามุมไหนครับแล้วแบบตอน ที่รู้ก็คือตอนที่พาให้น้องกินน้ำนะครับ แล้วก็ล้างปากก็หายอ้าปากปุ๊บก็หายนะครับ
อาปาก อาปากให้น้ำกิน มองไม่เห็นงาเลย
แม่แซนตกฉันกินกระเตะหรือเปล่า เอ๊ะเอา
แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่ามุมไหนนะครับ
ดูมาอยู่บนน้ำแก้วน้ำก้อนเจียงที่นั่งดูดอก
บึนเลยเลยที่คุณดูเลย
ที่นั่งให้ยืนงอน
ดูอ่อนไปได้ตีดอกลงหน้า
นี่ก็เคลียร์หาอยู่นะครับ
ถ้าพานต้าได้ก็จะเอากลับบ้านเลยนะครับไม่ได้แจกให้ใครนะครับ
เน่เน่เน่ เน่เน่ กลับขนาด กระบุนมาเลย
ขี้ดื้อครับขี้ดื้อของเรา
งานนอน
เหมือนมันเหลืองอ่อนเสงเนาะ ใส่เสื้อแดงก็ดีเนาะ
คือน้องคนนี้
แต่มันลงเลิกเลยว่าชวนน้องเพื่อนเลยให้เราสั่งอะไร
เอ๊ะ ดื้อก็ดื้อจัง
เนี่ยเราออยวัดละไปเลยอีก
ตรงนี้
ตัวไปแล้วแม่ไป
นี่ให้จุกระชู่ทุ่มตรงนี้เนี่ยทำยาอย่างนี้ให้กีตาร์นี่ มันเจอ
ไม่รู้ว่า จะเหยียบกลบไว้มุมไหนหรือเปล่านะครับ
ถ้ามันมากีตาร์นี่กีตาร์ ได้หมดเนี่ยตลอดมาแล้วทำแบบกีตาร์สอนนั่นแหละ
อะไรคือวัดหรอ
ไอ้พี่บุญเนาะไม่บอยบุญไม่บุญรางวัลนะรางวัลชิ้นใหญ่
ออกมาไกลๆมันไม่
อะไรเจออะไรก่อนเลย
ได้รางวัลชิ้นใหญ่จากคุณพ่อยุทธ
ก็คือนักเจออะไรก่อนเลย
เบื่อไหม
น่าจะหายน่าจะหาไม่เจออีกตามเคยครับ
ทำอะไรยาวเลย
ยาวมันน่าสิหาเจอหน่อยคุณเนาะ
มัวหาเรื่องเบิดเถอะคนเนาะ
เรื่องของอะไรกูหาเจอเหมือนกัน
คนตาบอดก็หาเจอรถมาสั่น ผมยังโซ่
บอกนะบอกคุณ
ไม่รู้นะครับว่าอยู่มุมไหน
ในที่โลกหน้าเนี่ยเราเนี่ย
เหมือนเดอะหึงเนาะ
ขยะต้องพูดจู ไหม
มันน่าไปย้อนที่นี่
ขยะต้องพูดจูไหนไหม
กะ
ควรเอาบอยมากบวชนี่
บัว
บอยมอที่ร้องเพลง ออนมวยมือนี่ได้เพื่อนออนบองวันมวยมือ
ตอนเช้านี่ ที่บทรอนุ่มไปนู่นเนี่ย
หลายลูกตาครับหลายคนแล้วครับ หลายคนหลายลูกตาแล้วครับ คนละมุมคนละที่นะครับ
เนี่ยคือเกี่ยว
จะเจอกันหรือเปล่าจะเจอหรือเปล่านะครับ
เวลาบทเต
บ่ส่งไงบ่น้อย
เวลาบทนี่เพราะ
ร้อยนะโบ
ไอ้บ่ไอ้เรื่องเรื่อง ไอ้เรื่อง
อะไรเรื่องแล้ว
เรื่อง
เรื่องที่นักขันเลย
ก็ไม่รู้ว่าติดไปกับหญ้าหรือเปล่าหรือว่าจมดินนะครับ
นั่นกว้างเรา
อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ
กว้างที่เลยดี ต้องมีไฟเพราะหรอกเนาะ
ริงกับเพื่อน
สุดท้ายคือหายทั้งสองชิ้นครับ ก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับกับช่องเด็กชายบุญรอด family ครับ นะครับ วันนี้ก็วันที่ 16 แล้วครับหวยออกครับ กลับเป็นว่าบุญรอดหักนะครับ หักซะแล้ว
16ขณะเวลา8:32 นาฬิกางาก็ได้หัก
เวลาสด
เราว่านี่สุดยอดเวลาเฮ็ดงานเนี่ย
ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับกับช่องเด็กชายบุญรอด family นะครับ นี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ จะได้ช่วยกันหาต่อครับ
ปลาปลาปื้อคือโอ้